สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีธนูประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่ดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่ดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกท่านเป็นจำนวนมากดังนั้นหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีธนูครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับไพ่ใบแรกที่ท่านได้ก็คือไพ่สิบเหรียญนั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆเลยนะครับดังนั้นนะฮะท่านที่ประกาศขายที่ดินนะครับท่านที่ประกาศขายบ้านท่านที่ประกาศขายคอนโดอย่างนี้นะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นท่านมีโอกาสสูงมากที่จะขายได้ท่านมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาในชีวิตของท่านเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆถือว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นชาวราศีธนูมีโชคที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องราวของเงินนั้นจะมาในลักษณะอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยรายละเอียดกันนะครับในช่วงถัดไปก็แล้วกันนะครับผม ชาวราศีธนูนะครับผมไพ่ใบที่สองถ้าเป็นเรื่องงานนั้นผมต้องบอกเลยนะครับว่าชาวราศีธนูนั้นมีผู้ใหญ่นะครับให้การสนับสนุนค่อนข้างดีนะครับมี backup นั่นเองนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับผมหมายความว่าก็จะมีคนที่คอยติวให้คนที่ดูแลให้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนั่นเองไม่เข้าใจตรงไหนก็จะมีคนอธิบายให้เข้าใจได้อย่างนี้เป็นต้นถือว่าเป็นคนที่มี back ด้วยเช่นกันนะครับถือว่ามีคนคอยผลักดันตัวท่านนั่นเองก็ดีมากเลยนะครับคราวนี้มาที่ไพ่ใบที่สามกันบ้างนี่คือไพ่ The Magician นะครับการที่ชาวราศีธนูนั้นนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นนะครับเป็นคนที่มี sixth sense นั่นเองถ้าสังเกตดูนะครับผมในไพ่ใบนี้ก็จะมีผู้ชายตัวผอมๆนะครับร่างกายแบบค่อนข้างที่จะผอมบางอย่างนี้นะฮะแล้วก็บนศีรษะของเขานี่นะครับก็จะมีเครื่องหมายเลขแปดเครื่องหมาย Infinity นั่นเองนะครับมือด้านขวาที่เขาโชว์ขึ้นนะครับจะถือคทานะฮะปลายด้านหนึ่งของคทานั้นจะชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกด้านหนึ่งนั้นจะชี้ลงมาที่อย่างพื้นดินเป็นที่อยู่ของสัตว์โลกนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีธนูนั้นจะสื่อสารกับทางด้านของอีกมิติหนึ่งนะครับจากฟ้าจากสวรรค์อะไรก็ตามแต่ท่านสามารถที่จะสื่อสารได้ดังนั้นเรื่องของการฝันของท่านความฝันของท่านจะแม่นยำมากนะครับและที่สำคัญบางท่านนี่อาจจะเกิดปัญหาเรื่องราวของการงานในเรื่องราวของชีวิตขึ้นมานี่นะครับไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไรไปปรึกษาคนนั้นเขาก็บอกอย่างนี้ไปปรึกษาคนนี้เขาก็บอกอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีถ้าหากว่าบางทีท่านอยู่คนเดียวหรือว่านั่งอยู่คนเดียวที่บ้านเกิดนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้สิมันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆให้ท่านเชื่อนะครับผมแล้วก็ตัดสินใจตามความรู้สึกของท่านนั่นคือทางออกที่ดีของท่านนั่นเองนะครับบางท่านนี่อาจจะฝันก็ได้นะฮะว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ให้เชื่อความฝันของตัวเองนะครับไพ่ The Magician เนี่ยดีมากและนอกจากนั้นนะครับไพ่ The Magician นั้นก็หมายความว่าชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการพูดนะครับคนที่เป็นนักพูดนักบรรยายทั้งหลายนี้นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นนักพูดที่มีชื่อเสียงโด่งดังบอกได้เลยนะครับต้องมีไพ่ The Magician นะครับแล้วก็คนที่จะเป็นหมอดูแล้วดูแม่นนี้นะครับต้องมีไพ่ The Magician ด้วยนะครับถึงจะเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงนะครับในชุมชนนั้นๆหรือแม้กระทั่งในจังหวัดนั้นในประเทศนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับไพ่ทางด้านของ The Magician จะให้คุณอย่างนั้นและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่เรียนมาทางสายหนึ่งเรียนมาทางด้านหนึ่งแต่พอมาทำงานแล้วกลับกลายเป็นว่าทำงานอีกด้านหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นก็คือทำงานไม่ตรงสายที่ได้เล่าเรียนมาแต่ว่าท่านก็ทำได้ดีเพราะว่าชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างรวดเร็วเป็นคนที่มีไหวพริบดีนั่นเองนะครับผม หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีธนูนั้นสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราคิดว่ามันจะได้มันจะเป็นนะครับแต่ว่ามันจะไม่เป็นดั่งหวังสิ่งที่เราทำแบบเล่นๆนะฮะทำแบบไม่ได้คาดหวังอะไรอันนั้นแหละนะครับจะประสบผลสำเร็จเป็นซะอย่างนั้นนะครับชาวราศีธนูอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีธนูผมบอกอย่างนี้หนึ่งว่าท่านได้ไพ่ The Magician นี้เป็นไพ่ที่เป็นมุมบวกนะครับเป็นด้านบวกนั่นหมายความว่าการงานของท่านชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้นนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือเรื่องของความคิดมากนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนที่เก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดหมดเลยนะฮะบางทีตัวท่านเองนั้นนะครับจะเกิดความเครียดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัววันหนึ่งนี้เราต้องเจอปัญหาอะไรมากมายวันหนึ่งนี้เราต้องเจอเรื่องเกี่ยวกับเครียดอะไรมากมายตัวท่านเองนั้นจะแบกกลับมาที่บ้านนะครับพอนอนหลับไปแล้วนี่มักจะสะดุ้งตื่นนะฮะหรือบางท่านนี่นอนไม่ค่อยหลับง่ายๆนะครับคิดแต่เรื่องอย่างนั้นนะครับเครียดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับดังนั้นหากว่าท่านเจอปัญหาแบบนี้ควรที่จะมีการปล่อยวางนะครับบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องจบที่ทำงานนะครับไม่ควรที่จะเอามาที่บ้านไม่เช่นนั้นท่านจะเกิดความรู้สึกว่าเครียดแล้วก็นอนไม่หลับจะส่งผลต่อสุขภาพของท่านในระยะยาวต่อไปนั่นเองนะครับผมขอวกมาที่ไพ่ใบนี้อีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือไพ่สองไม้เท้านั่นเองไพ่ใบนี้นี่นะครับผมถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเนี่ยดีมากเลยนะครับท่านที่ทำงานอยู่บริษัทต่างชาติท่านก็จะมีความเจริญก้าวหน้าไม่แน่นะในปลายปีนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้รับโบนงโบนัสด้วยนะครับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แต่ว่าชาวราศีธนูนั้นจะโชคดีมีโอกาสที่จะได้รับโบนัสด้วยนะครับบางท่านนะครับผมในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้มีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือบางท่านนี่นะครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอะไรก็ตามแต่สำหรับชาวราศีธนูนี้ถ้าเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติเรื่องของการทำงานร่วมกับชาวต่างชาตินี่ถูกโฉลกมากๆเลยนะครับ เมื่อพูดถึงชาวต่างชาติเมื่อพูดถึงชาวต่างประเทศแล้วนี่นะครับผมขออนุญาตมาที่ไพ่ใบนี้นะฮะ Page of Wands นั่นเองนะครับคือไพ่เด็กถือไม้เท้าไพ่ใบนี้นี่นะครับชาวราศีธนูหมายความว่าชาวราศีธนูนั้นนี่นะครับจะได้ห่างไกลบ้านนั่นเองนะครับบางคนอยู่ทางอีสานมาทำงานที่กรุงเทพบางคนอยู่ที่ใต้ไปทำงานที่เชียงใหม่บางคนอยู่เชียงใหม่นะครับไปทำงานที่ระยองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าถูกโฉลกและบางคนชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสไปทำมาหากินอยู่ต่างประเทศมีโอกาสไปอยู่ต่างประเทศหลายปีไปศึกษาต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมถือว่าดีนะครับไพ่ใบนี้ให้คุณบางท่านนี่นะครับผมไปมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศเลยหรือว่ายกครอบครัวจากประเทศไทยเนี่ยไปทำมาหากินที่ต่างประเทศเลยนานๆทีเขาจะกลับมาบ้านเราอย่างนี้อันนี้คือถูกโฉลกนะครับถ้าหากว่าอยู่บ้านตัวเองล่ะจะเป็นยังไงกันบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าจะไม่ดีเท่ากับการที่มาหากินทำมาหากินอยู่ที่อื่นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จะให้คุณในลักษณะแบบนั้นแล้วก็จะถูกโฉลกกับชาวราศีธนูในเรื่องนี้ด้วยนะครับ มาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนะครับนี่คือไพ่เก้าไม้เท้านะครับเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สิบเป็นไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีธนูชาวราศีธนูครับเรื่องการเรื่องงานของท่านในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ง่ายนะฮะเจอปัญหาเจออุปสรรคมากๆโดยเฉพาะยิ่งการเมืองที่เกิดขึ้นในวงงานของท่านนั่นแหละสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับมีคนมาดึงมารั้งนะครับบางคนนี่ก็จะเอาแต่ใจตัวเองต้องเอาความคิดของตัวเองเท่านั้นถึงจะให้การสนับสนุนพอเราไม่เอานะครับผมงอนไม่ให้ความร่วมมืออย่างนี้งานมันก็เลยเดินไปไม่ได้อย่างนี้นะครับผมเป็นปัญหามากๆเลยทีเดียวบางทีงานของท่านนั้นเกิดปัญหาขึ้นมาจะต้องแก้ไขกันแล้วตอนนี้หลายๆท่านนี่นะครับชาวราศีธนูกำลังแก้ไขงานที่มีปัญหาอยู่บอกเลยนะครับว่าหากไม่มีใครนะครับที่เข้ามายุ่งเกี่ยวมาเกี่ยวข้องด้วยนี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงได้ด้วยดีแต่ถ้าหากว่ามีคนมาคอยกลั่นแกล้งมาคอยกวนนี่นะครับมีโอกาสที่จะผิดพลาดนะครับมีโอกาสที่ท่านนั้นจะต้องมีการไปดูงานทางด้านแผนกอื่นด้านอื่นอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะต้องได้ออกจากงานอันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ชาวราศีธนูนั้นมีไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้าอยู่ผมว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่คอยดูแลท่านอยู่ไม่น่าจะถึงขนาดที่ต้องเปลี่ยนงานนะครับชาวราศีธนูผมมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตัวของท่านเองนั้นก็มี backup อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นอยู่นะครับส่วนไพ่ Wheel of Fortune นี่นะครับผมมองว่าชาวราศีธนูนั้นนะครับได้ผ่านอะไรร้ายๆมาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับผมจนมาถึงในช่วงปลายปลายปีเท่านั้นเองนะฮะที่จะเริ่มดีขึ้นไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune นั้นหมายถึงวงจรชีวิตนะครับวัฏจักรของดวงนะครับวงจรของดวงหรือเขาจะเรียกอะไรดีล่ะหรืออาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของดวงที่มันจะต้องมีการหมุนไปเรื่อยๆนะครับมีช่วงขึ้นมีช่วงลงมีช่วงเฉยๆธรรมดาอะไรประมาณนี้แต่ว่าในช่วงนี้หมายความว่าดวงของชาวราศีธนูนั้นกำลังจะเริ่มดีขึ้นจะเป็นในหนทางที่ดีแล้วนะครับชาวราศีธนูขอให้ท่านมีกำลังใจแล้วก็สู้กันต่อไปนะครับเรื่องการเรื่องงานเรื่องชีวิตอย่าไปท้อถอยอะไรดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมฝากอีกสักนิดหนึ่งกันแล้วกันสำหรับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการค้าการขายนะครับนี่คือไพ่เก้าถ้วยถ้าขายเกี่ยวกับทางด้านของพวกของกินนะครับพวกร้านอาหารหรือไม่ก็เป็นพวกร้านขายของชำซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้นะครับผมจะมียอดขายที่ดีมากจะมีคนไปอุดหนุนมากขึ้นนะครับธุรกิจประเภทนี้จะดีหรือว่าบางท่านนั้นกำลังจะเริ่มทำธุรกิจประเภทนี้ก็เริ่มในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ดีอย่างแน่นอนนะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกของกินต่างๆนี่นะครับอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของไพ่ The Lover นะฮะไพ่ The Lover นี่ถ้าเป็นเรื่องของความคิดการครีเอทีฟต่างๆนะครับการคิดงานการครีเอทีฟงานนะครับถ้าเป็นไพ่ใบนี้นั้นจะให้คุณมากๆจะเป็นคนที่มีความคิดที่แปลกใหม่ เป็นความคิดที่ออกไปในแนวทางของการ พี อาร์ การประชาสัมพันธ์ต่างๆได้ค่อนข้างดีการสื่อสารได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงการเงินของชาวราศีธนูในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นจะดีไหมเมื่อไพ่สิบเหรียญปรากฏขึ้นมาบอกได้เลยนะครับชาวราศีธนูว่าดวงของท่านนั้นจะเฮงอย่างแน่นอนนะฮะ ไพ่สิบเหรียญอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งเป็นตำแหน่งของท่านเลยบอกเลยนะครับว่าการค้าการขายจะดีขึ้นได้ผลกำไรอย่างแน่นอนนะครับการค้าการขายของท่านในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีธนูจะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ายอดของท่านนั้นเหมือนฝันยอดขายนั้นเหมือนฝันหมายความว่ามันดีมากๆจนไม่น่าเชื่อนั่นเองนะครับกำไรก็เหมือนฝันนะครับคือมันดีจริงๆนะฮะแล้วก็การงานของท่านก็มีโอกาสที่จะเติบโตบางท่านนี่นะครับอาจจะได้ข่าวคราวมาบ้างแล้วว่าปีนี้จะได้โบนัสกี่เดือนอย่างนี้เป็นต้นแหม น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับไพ่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งคือไพ่สิบเหรียญนั่นเองนะครับส่วนท่านที่ประกาศขายที่บางท่านนี่นะครับผมประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์ประกาศมานานมากแต่ว่าไม่มีใครสนใจเลยหรือว่าติดต่อมาบ้างเจ้าสองเจ้าแต่ก็หายไปเลยนะครับผมไม่สามารถที่จะตกลงเรื่องราคาอะไรกันได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับบอกชาวราศีธนูตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ที่ท่านประกาศขายเอาไว้นั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็จะตกลงราคากันได้แล้วท่านจะขายได้แล้วท่านก็จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในครอบครัวของท่านในชีวิตของท่านนั้นจะดีมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับชาวราศีธนูผมฝากสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับไพ่สี่เหรียญนี่หมายความว่าชาวราศีธนูที่ได้เงินเข้ามาแล้วนี่จะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องใช้เงินให้เป็นนะครับไม่เช่นนั้นแล้วแล้วก็มันจะหมดไปอย่างรวดเร็วนะครับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะดีไปถึงตอนไหนนั่นเองนะครับการที่จะนำเงินไปลงทุนในช่วงนี้ต้องระมัดระวังดูให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับมีเงินสดเก็บไว้กับตัวดีที่สุดนะครับในช่วงนี้ชาวราศีธนูครับอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมไพ่ใบนี้คือไพ่สิบเหรียญนั่นเองท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการเป็นฝ่ายขายนะครับเช่นเป็นฝ่ายขายบ้านขายคอนโดขายที่ดินจัดสรรต่างๆนะครับหรือว่าขายทาวน์เฮาส์ขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเงินจะเข้าท่านรัวๆนะครับในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับนั่นหมายความว่าท่านจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าเยอะเลยนะครับท่านที่เก็งกำไรเกี่ยวกับที่ดินนะครับท่านก็จะได้ผลกำไรจากการเก็งกำไรในครั้งนี้ มากมายมหาศาลเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมรดกตกทอดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะครับบ้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและยังรวมไปถึงเงินสดด้วยท่านจะได้รับมรดกตกทอดจากทางบ้านของท่านนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้และไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าชาวราศีธนูนะครับที่อยากจะได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งนะฮะเอาไว้ปลูกบ้านหรือเอาไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยท่านอยากได้มากเลยนะครับแล้วก็ไปคุยกันหลายครั้งแล้วเขาไม่ยอมลดสักทีเราอยากจะได้ราคานี้แต่ว่าคนขายอยากได้ราคาอีกราคาหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นมันคุยกันไม่จบสักทีนะครับขอให้ท่านเดินเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านมีโอกาสที่จะตกลงกับเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้ท่านมีโอกาสที่จะได้ที่ดินแปลงนี้เข้ามานั่นเองเมื่อไพ่ Wheel of Fortune ปรากฏขึ้นจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นั่นเองนะครับชาวราศีธนูครับส่วนดวงเรื่องของการเสี่ยงล่ะนะครับผมพอมีไหมบางท่านอาจจะถามอย่างนี้นะครับชาวราศีธนู ถ้าหากว่าท่านได้ไพ่สองถ้วยเข้ามาดวงในด้านของการเสี่ยงนั้นยังพอมีอยู่บ้างนะครับผมยังพอมีอยู่นะฮะท่านที่ชอบเสี่ยงทั้งหลายนี่นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับผมหากว่าเป็นด้านนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นดวงเรื่องของการเสี่ยงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับโชควาสนาของแต่ละท่านนะครับผมจะได้ไม่เท่ากันนะแม้ว่าจะเป็นชาวราศีธนูเหมือนกันก็ตามแต่นะครับ คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ ชาวราศีธนูครับไพ่ใบนี้คือไพ่สองถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ความรักที่ดีนะครับไพ่ความรักที่ดีนั้นมีอยู่สามใบด้วยกันนะครับในสำรับก็คือไพ่สองถ้วยไพ่สามถ้วยและไพ่สิบถ้วยนะครับท่านได้ไพ่สองถ้วยนั่นก็หมายความว่าชาวราศีธนูที่โสดนะครับท่านจะได้เจอคู่นะครับคู่ของท่านนั้นบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นคู่แท้จริงๆ ต่างคนก็คือต่างพึงพอใจต่อกันนะครับต่างคนก็คือต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันหมายความว่าตอนแรกนั้นอาจจะคบกันเป็นเพื่อนก่อนนั่นเองนะครับเป็นเพื่อนที่เข้าอกเข้าใจเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเลยนะครับผมร่วมทุกข์ร่วมสุขต่อกันมาโดยตลอดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะพอถึงเวลาแล้วท่านจะเลือกคนนี้ไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นครอบครัวมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันตลอดไปเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับไพ่สองถ้วยนี้คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของความรักในมุมที่ไม่ดีกันบ้างมีนะครับผมอย่างเช่นไพ่ใบนี้ไพ่ The Lover นั่นเองนะครับชาวราศีธนูนั่นหมายความว่าตัวท่านนั้นอาจจะเกิดรักซ้อนขึ้นมาถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนรักของท่านนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าจะเจอรักสามเศร้านะครับบางทีบางท่านนี้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจครั้งสำคัญเลยนะครับว่าจะเอายังไงดีเนี่ยคนก่อนนั้นก็ดีนะครับคนมาที่หลังก็สวยน่ารักถูกใจถูกสเปคไปหมดเลยจะทำยังไงดีจะเก็บไว้ทั้งสองคนมันก็ใช่ที่นะครับมันเป็นไปไม่ได้นั่นเองท่านจะต้องตัดสินใจเลือกนะครับอยู่ที่ตัวท่านนะฮะอันนี้ว่าท่านจะเลือกยังไงแต่ระมัดระวังให้ดีนะครับว่าคู่รักของท่านจะจับได้ แล้วจะมีปัญหาบานปลายโอ้ใหญ่โตเลยคราวนี้นะครับปวดหัวอย่างแน่นอนเอาเอาอยู่ที่ท่านแหละนะครับผมที่จะตัดสินใจแล้วก็วางแผนนะฮะสำหรับไพ่ The Lover นะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้คือไพ่เก้าถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความเจ้าชู้ชาวราศีธนูในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นตัวท่านจะมีเสน่ห์มากๆและตัวท่านนั้นจะเจ้าชู้มากๆเห็นใครนี่รักหมดเลยนะครับคนนั้นก็ดีคนนั้นก็สวยคนนั้นก็หล่ออะไรอย่างนี้นะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนี้นะฮะสายตานี่แพรวๆจริงๆนะครับเจ้าชู้มากว่างั้นเถอะนะครับและไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงความรักของคนที่อยู่ในเพศเดียวกันเป็นเพศที่สามนั่นเองนะครับหญิงรักหญิงชายรักชายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ก็จะมีปัญหาวุ่นวายไม่ธรรมดาเหมือนกันเกิดปัญหารักสงรักซ้อนขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับทางด้านของเพศที่สามด้วยเหมือนกันนะครับ อีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็คือไพ่สองไม้เท้านั่นหมายความว่าชาวราศีธนูนั้นนะครับมีโอกาสที่จะได้เจอชาวต่างชาติมีโอกาสที่จะได้แฟนเป็นชาวต่างชาตินะครับบางท่านนี้บอกว่าเจอแฟนต่างชาติตกลงกันแล้วล่ะตอนนี้แล้วก็จะไปสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่ที่ต่างประเทศอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับไพ่ใบนี้จะไปในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีธนูในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับขอกราบเชิญชวนชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ได้และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ